สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ เราก็ได้ทำเกมนะครับแบบเติมคำไปแล้วนะครับใน CAI ของเรานะครับ ในตอนที่ แปด นี้นะครับก็จะมาแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ในการทำแบบฝึกทักษะหรือว่าเกมนะครับ ที่มีการจับเวลานะครับ เพื่อจะให้นะครับการฝึกฝนนะครับของผู้เรียนนั้นมีความสนุกสนานยิ่งขึ้นนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เปิดโปรเจกต์ของเราขึ้นมานะครับอ่านี่คือตัวล่าสุดนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับหรือว่าสาธิตให้ดูกันแล้วกันนะครับสมมติว่าจะใช้สไลด์สุดท้ายนะครับ เป็นตัวสร้างนะครับ คลิกขวานะครับทำซ้ำสไลด์โอเคนะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้นะครับผมก็จะทำเป็นเกมนะครับฝึกทักษะนะครับ ชื่อเกมอะไรก็ว่าไปนะครับ ตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลบออกก่อนนะครับ จากนั้นก็จะปรับนะฮะตรงนี้กลับหน้าหลักก็เอาไว้เหมือนเดิมก็ได้นะฮะ ปรับหน้าหลักนะครับเสร็จแล้วก็จะมีนะครับ อ่ะตัวนี้ออกไปก่อน ตัวนี้ก็จะทำเป็นตัวคำถามขึ้นมานะครับ เดี๋ยวไปกลางๆนิดนึง โอเค อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็นะครับอ่าจะ ทำเป็นตัวจับเวลาขึ้นมานะครับ วิธีการทำตัวจับเวลาก็ไม่ยากอะไรนะครับ จะเริ่มจากการใช้รูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับขึ้นมาแบบนี้นะฮะ เอาสี่เหลี่ยมง่ายๆก่อนนะครับ ความกว้างอ่ะให้เลขมันลงตัวสัก สิบสี่ เซนนะครับ สิบสี่ เซนนะ เสร็จแล้วก็จะวางไว้ตรงกลางนะครับ ตัวแรกนี้อยู่ล่างสุดนะครับ จะเติมสี ขาวลงไปนะครับผมจะเติมสีขาวลงไปนะครับ เส้นกรอบรูปร่างจะไม่มีนะครับ จากนั้น Copy นะครับ Ctrl D นะครับ รูปนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเติมเป็นสีแดงกันแล้วกันนะครับ แล้วก็เอามาซ้อนทับกันนะครับ ซ้อนทับกันไปเลยนะครับ อันนี้ชั้นที่สองนะครับ ชั้นที่สามก็นะ Copy ตัวนี้มาเลย Ctrl D นะครับ แต่ชั้นที่สามนี้นะครับ จะใส่เป็นเส้นกรอบนะครับ ใส่เป็นเส้นกรอบ อ่า เอาเส้นกรอบนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องเติมสีนะฮะ ไม่มีการเติมสีนะครับ มีเฉพาะเส้นกรอบนะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ อ่า เป็นเส้นกรอบก็แสดงว่าจะมีอยู่ทั้งหมดสามชั้นนะครับ อ่า สามชั้น ถ้าไล่ออกมาแบบนี้จะเห็นเป็นสามชั้นนะครับ กรอบจะเอาสีอะไรก็ได้นะฮะ สี สีเหลืองก็ได้ สีแดงก็ได้ อ่ะ สีดำก็ได้ เอาใช้สีดำมาเดิมนะครับ ทีนี้นะครับก็จะมานะครับทำให้นะครับ เมื่อมีการจับเวลาเนี้ยตัวนี้ก็จะต้องมีการเลื่อนนะครับคล้ายๆเวลามันลดลงนะครับ เลื่อนมาทางซ้ายนะฮะ แล้วเราก็จะใช้เทคนิคการบังนะครับ ตัวนี้นะครับไม่ให้มันมองเห็นในขณะที่มันเลื่อนไปนะครับ วิธีการก็นะฮะ Ctrl D นะครับ ตัวสีแดงมาอีกก็ได้นะฮะ แล้วก็นะฮะ เอามาปิดตรงนี้นะฮะเอามาปิดตรงนี้ นะครับ เนี่ยเอามาปิดตรงนี้ ปรับให้มันใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นสีเดียวกันนะครับ ให้เป็นสีเดียวกันกับสีข้างหลังนี้นะครับ อ่ะก่อนที่จะปรับเป็นสีนะครับเดี๋ยวให้เห็นการทำงานของมันก่อนนะครับอ่ะจะวางไว้แบบนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็มาจัดเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ วิธีการก็นะครับไปที่นะครับ ภาพเคลื่อนไหวนะครับบานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหวนะฮะ แล้วก็เพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะครับ ตอนนี้เราเลือกสีแดงอยู่นะครับ เราจะให้มันเคลื่อนที่นะครับ แล้วมาล่างสุดนะครับ ไปที่เส้นตรงนี้นะครับ คลิกไปที่เส้นอ่า แล้วมาเปลี่ยนทิศทางมันตรงนี้ครับ ตัวเลือกเอฟเฟกต์แล้วก็ให้ไปทางซ้ายครับ อย่างเงี้ยโอเคนะครับ ให้เคลื่อนไปทางซ้ายโอเค เมื่อกี้ลืมวางตำแหน่งนี้ให้มันพอดีก่อนอ่ะไม่เป็นไรไม่เสียหายนะครับ เอามาวางไว้ตรงนี้ อ่าวางตรงนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้คลิกไปตรงลูกศรสีแดงนะครับตรงนี้ครับ คลิกไปตรงลูกศรสีแดงนะครับ เราจะเห็นเป็นวงกลม วงวงกลมสีแดงคือจุดหยุดของมันนะครับ ตอนนี้มันหยุดอยู่แค่นี้เองนะครับ ให้เราย้ายวงกลมนี้ไปซ้ายมืออีกนะครับ กดชิปแช่ไว้ด้วยนะครับ ตอนย้ายนะเป็นลูกศรสองหัวก็ย้ายมาแบบนี้นะครับ ย้ายมาเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะเห็นว่ามันสุดเนี่ยเห็นแล้วนะครับ มันโผล่แล้วนะครับ เราก็เอาตัวนี้มาประกบพอดีประมาณนี้ อ่าประมาณนี้นะฮะ เนี่ยให้ประกบกันพอดีนะครับ มันจะมาจบอยู่ตรงนี้นะครับ เวลามันเคลื่อนนะครับ ลองคลิกเล่นดูก็ได้นะครับ เล่นปึ๊บเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับอ่ามันจะอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ แล้วเราก็นะครับเอานะครับตัวนี้แหละสีดำเนี่ยนะครับ มาทำเป็นกรอบไว้นะครับ เป็นกรอบตรงนี้ อ่าเป็นกรอบตรงนี้นะฮะ อย่างเงี้ยนะครับ สีเหลืองนะครับ สีเหลืองคือตัวบังนะครับ สีเหลืองตัวบังก็ ลองเคาะเคาะขยับก็ได้ครับ ให้มันดู ลงตัวสวยๆนะครับ ลองรันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ฟืบ อ่าโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเปลี่ยนตรงนี้นะครับ คลิกนะฮะเปลี่ยนจากเมื่อคลิกเป็นพร้อมก่อนหน้านี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไปที่การตั้งค่าตรงนี้ครับ คลิก ตัวเลือกเอฟเฟกครับ แล้วก็นะครับลากตัวนี้มาเป็นศูนย์หมดเลยนะฮะ เพื่อให้การเคลื่อนที่มันราบรื่นนะครับ ให้มันสม่ำเสมอเป็น linear นะครับ กดปุ่มตกลง ปึ๊บ จึ๊บโอเคนะฮะ เสร็จแล้วมาปรับเวลามันนะครับ ตัวนี้ ระยะเวลานะครับ ตอนนี้สองวินะครับ ผมจะปรับ ให้มันนานขึ้นก็คือ สี่จุดศูนย์ห้า นะครับ ก็คือให้มันเร็วให้มันช้าลง นะครับ เวลาตัวนี้นะครับมันจะ ปรับให้เท่ากับ คลิปเสียงนะครับ พอดีผมไปอัดคลิปเสียงมาประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวจะแชร์ให้ใต้คลิปสอนก็แล้วกันนะครับ ตัวเสียงนาฬิกาแล้วก็หมดเวลาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่งครับปึ๊บนะครับมาติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก มาจนถึงก็ หยุดอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เสียงเข้าไปครับ คลิก ไปที่นะครับตัวเลือกเอฟเฟกต์อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็มันจะมีคำว่าเสียงอยู่ตรงนี้ครับอ่าเราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นนะครับ อัปโหลดเสียงเข้าไปนะครับเสียงอื่นๆโอเคนะครับ แล้วก็ผมตั้งเวลาไว้ประมาณสี่วิกว่าแล้วก็เอาตัวนี้นะครับ ตกลง อ่า แล้วก็กดตกลงนะครับ อ่าพอถึงตอนนี้มันก็จะหมดเวลาติ้งแหน่งพอดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนะครับให้มาดูนะครับ เนียนๆเข้าอีกก็เอานาฬิกานะครับไปหารูปนาฬิกามาใส่นะครับไปหาจาก Google ก็ได้ครับแล้วก็ ดาวน์โหลดลงมานะครับแทรกนะครับแล้วก็มาแทรกใส่นะครับเนี่ยรูปนาฬิกาแบบนี้นะครับ ผมก็จะเอานาฬิกามาใส่ตรงนี้นะครับ รูปนาฬิกานะครับ ตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วสีเหลืองเนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นสีพื้นนะครับไม่ให้มันมองเห็นนะฮะ เป็นสีพื้นเดียวกันกับสีเนี่ยนะครับข้างหลังนี้นะครับ จากนั้นนะครับขณะที่นะครับ เสียงนาฬิกามันทำงานนะครับขณะที่เสียงนาฬิกามันทำงานเนี่ยนะครับ เราก็จะให้นะครับ ไอ้เจ้านาฬิกานี้นะครับแกว่งไปแกว่งมานะครับให้รู้ว่ามันกำลัง จับเวลาอยู่นะครับ วิธีการทำยังไงก็นะครับคลิกที่รูปนาฬิกานะครับ ไปที่ภาพเคลื่อนไหวเหมือนกันนะครับไปที่เพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ไปเลือกแกว่งไปแกว่งมาตรงนี้นะครับ คลิกแกว่งไปแกว่งมานะฮะ จากนั้นนะครับเปลี่ยนจากเมื่อคลิกตรงนี้เป็นพร้อมก่อนหน้านี้ให้มันทำงานพร้อมกันนะครับ เสร็จแล้วคลิกสามจุดเลือกเอฟเฟกต์มันนะฮะ และก็มากำหนดเวลาในการแกว่งไปแกว่งมานะครับ ผมจะให้ มัน ทำแบบเร็วๆนะฮะ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับ แล้วก็ทำซ้ำสักสิบครั้งโอเคนะครับ กดปุ่มตกลงนะครับเนี่ยมันก็ยิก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 แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเมื่อนะครับมีการรันเกมมันจะทำงานพร้อมกันทำยังไงก็มาลองเล่นตัวนี้ดูนะครับ คลิกเล่นตั้งแต่ตรงนี้ดูนะครับ เนี่ย นะครับมันก็จะขยับ อ่าโอเคนะครับพอครบสิบครั้งมันก็หยุดนะครับก็จะมีเสียงจิ้งแจงอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นเราจะสร้างเป็นภาพคำถามขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วพอหมดเวลาเราก็จะเฉลยขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้เราก็ไปแทรกรูปเข้ามานะครับผมก็จะไปแทรกรูปภาพนะ คำถามอ่ะสมมติว่าเป็นรูปเมาส์โอเคนะครับ สมมติว่าเป็นรูปเมาส์นะฮะ รูปเมาส์คือรูปเฉลยนะครับเป็นรูปเฉลยนะครับ ส่วน ข้อความที่เฉลยนะครับ ข้อความที่เฉลยผมจะทำเป็นกรอบข้อความดีกว่านะครับเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะ สีเติมอ่ะ เอฟเฟกต์รูปร่าง อ่ะแบบนี้นะฮะแล้วก็นะครับแก้ไขข้อความนะครับสมมติว่าคำตอบที่ถูกนะครับอ่ะสมมติว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ mouse ใช่ไหมเราก็ M นะครับ copy ออกมา O U นะฮะ S E อ่ะสมมติว่ามันมีทั้งหมดนะครับคำเฉลยของภาพนี้นะฮะตัวนี้ก็เป็น O M O U S E โอเคนะฮะอันนี้คือภาพเฉลยนะครับภาพเฉลยนะฮะทีนี้นะครับเราก็นะครับอาจจะเเลือกตัวนี้นะครับไม่ต้องเลือกรูปนะเลือกเฉพาะกรอบตรงนี้นะครับขึ้นมาแล้วก็ชิปแช่ไว้นะครับเลือกตัวนี้ขึ้นมานะครับจากนั้น Control D นะครับเป็นการ cloning นะฮะตัวนี้ขึ้นมานะครับเอาไว้ข้างหน้านะครับเอาไว้ข้างหน้าซ้อนทับไปเลยนะครับอาจจะทำเป็นคนละสีก็ได้นะครับกรอบนี้อาจจะเป็นคนละสีกับสีขาวก็ได้สมมติว่าผมใช้เป็นสีเหลืองโอเคนะครับใช้เป็นสีเหลืองก็ได้อันนี้ก็ซ้อนทับกันนะครับและตัวนี้ที่เราโคลนออกมานะครับตัวนี้ก็จะใช้เป็นการเขาเรียกอะไรสลับนะครับสลับตัวอักษรเช่นตัวนี้ตัว M อยู่นี่นะฮะตัว O อยู่นี่นะฮะตัว S อยู่นี่อย่างเงี้ยนะครับ M O U ตัว E อยู่นี่ตัว S อยู่นี่สมมตินะฮะโอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ก็กลายเป็นคำถามเราสร้างเป็นคำถามขึ้นมานะครับส่วนผมจะเอาตัวนี้มาเป็นคำถามแทนนะฮะคำถามถามว่านะหรือนะครับเป็นข้อความที่จะไปเฉลยภาพเมื่อกี้เราจะถามว่าอะไรนะครับเช่นอุปกรณ์นะอุปกรณ์อุปกรณ์หน่วยนำหน่วยนำเข้าอุปกรณ์หน่วยนำเข้าอุปกรณ์ในหน่วยนำเข้าที่ใช้สำหรับ คลิก อ่ะโซว่านะครับประมาณนี้นะครับ ตั้งคำถามขึ้นมา เป็นโจทย์พูดง่ายๆเป็นโจทย์ในแบบฝึกทักษะของเรานะครับ แบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็กรุ๊ปนะครับ คลิกกดชิปแช่ไว้นะครับ เลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จัดกลุ่มเลยนะครับ คลิกขวาจัดกลุ่มให้เป็นภาพเดียวกัน นะครับให้ภาพเดียวกันนะครับ แบบนี้สีดำก็ได้ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อนะครับ เปิดเกมขึ้นมานะฮะหรือเปิดแบบฝึกทักษะของเราขึ้นมานะครับ มันก็จะเริ่มจับเวลานะครับ ตัวนี้ก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ ให้ผู้เรียนได้นะครับ ลองเดาซิว่าอุปกรณ์ในหน่วยความจำที่ใช้สำหรับคลิกคืออะไรนะครับเนี่ยมันมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะ ที่นะ ที่เป็นตัวหลอกอยู่ตรงนี้นะครับ มันมันควรจะเป็นคำว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้เวลาคิดสี่วินาทีนะครับพอจบแล้วก็เฉลยอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นภาพนี้เราจะวิธีการเฉลยทำยังไงก็มาที่นะครับภาพเคลื่อนไหวนะครับ ไปที่เพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำให้มันหายไปนะครับ เราจะหายแบบไหนก็ได้นะฮะ สมมติว่าผมจะ ย่อขยายฟึบหายไปโอเคนะครับ แล้วก็นะครับมันหายตอนไหนนะครับ หลังจากที่จับเวลาเสร็จนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะหายนะครับ หลังก่อนหน้านี้นะครับ คลิกนะครับหลังก่อนหน้านี้นะครับ มันถึงจะหายไปนะครับ ก็คือจับเวลาเสร็จนะครับถึงจะหายนะครับ เมื่อเราตั้งค่าแบบนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามารันทดสอบเฉพาะสไลด์นี้ดูนะครับอ่ะปึ๊บ นะครับ เริ่มจับเวลาแล้วนะ อ่าโอเคนะครับ พอหมดเวลาเต้งแหนงแล้วนะครับ ก็นะครับภาพนั้นก็หายไปก็จะเฉลยคำตอบที่ถูกต้องขึ้นมาแบบนี้ อ่าโอเคนะครับ พอเราได้สไลด์หนึ่งสไลด์แบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะทำกี่ข้อกี่ ภาพก็ใช้หลักการเดิมก็คือคลิกขวาตรงนี้นะฮะ ทำซ้ำสไลด์ นะครับ แล้วเราก็นะครับมาเปลี่ยนคำถามนะครับ อุปกรณ์ที่ นำเข้าหน่วยรับข้อมูลเข้าที่ใช้สำหรับพิมพ์อ่ะสมมติว่า ใช้สำหรับพิมพ์ สมมติว่าเป็นโจทย์ข้อต่อไปนะฮะ ที่ใช้สำหรับการพิมพ์นะครับ ตัวนี้นะครับ มันมีตัวอะไรบ้างคีย์บอร์ดก็มี K นะ K E Y นะครับคีย์ บอร์ดก็มี B O นะ A นะ เนี่ย แล้วก็ R แล้วก็ D อ่ะสมมติว่ามีข้อความแบบนี้นะครับ ตัวนี้เราก็จัดออกมาแบบนี้ก่อน ให้หัวท้ายนะครับ ให้หัวท้ายมันห่างจากตัวนี้นะครับ เท่ากันก่อน อ่าเสร็จแล้วเลือกทั้งหมดครับ กดชิปใช้ไว้เลือกทั้งหมดนะครับ วิธีการกระจายให้มันเท่ากันนะครับ ไปที่รูปแบบรูปร่างนะครับ จัดแนวนะครับ แล้วก็กระจายแนวนอนแบบนี้นะครับ มันก็อย่างเท่ากัน โอเคนะครับ อุปกรณ์ในหน่วยนำเข้านะฮะ ที่ใช้สำหรับการพิมพ์คืออะไรนะครับ จากนั้นตัวนี้นะครับ เราก็ย้ายออกมาก่อน ย้ายออกมานะครับ ตัวนี้เราก็เปลี่ยนรูปภาพครับ คลิกขวาเปลี่ยนรูปภาพครับ จากไฟล์นะฮะ แล้วเราเอาแป้นพิมพ์เข้าไปนะฮะ ครับ ใส่แป้นพิมพ์เข้าไปนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เราก็เฉลยนะครับ คีย์บอร์ดนะฮะ K E Y B O copy ออกมา A R D B O A R D โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยนะครับ ปรับนิดนึงนะครับฟืบเนาะอ่ะแล้วก็นะครับรูปแบบรูปร่างจัดแนวนะครับ กระจายแนวนอนปั๊บมันก็จะนะขยับช่องไฟเท่ากันนะครับ และเราก็ทำไงเอาตัวนี้มาประกบเหมือนเดิมอ๋อตัวนี้นะครับ ก็มาที่หลังนะครับ ต้องย้ายไปข้างหลังนะ ย้ายไปข้างหลังสุด แล้วค่อยเอาสีขาวย้ายไปข้างหลังสุดอีกที่โอเคนะครับ ตัวนี้ก็มาปิดเหมือนเดิมครับ มาปิดไว้นะฮะนี่นะครับ โอเคนะครับ ก็ได้แล้วข้อที่สองนะครับ เวลาเรารันตัวนี้ก็จะเหมือนกับข้อแรกเลยนะครับอลองรันดูนะครับปึ๊บนะครับ ก็เริ่มจับเวลานะครับ นาฬิกาก็เขย่านะครับอ่าพอหมดเวลาก็เฉลยนะครับ เราจะทำกี่ข้อนะครับ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สร้างปุ่มขึ้นมานะครับ เวลาเสร็จแต่ละข้อนะครับ แล้วก็ทำปุ่มขึ้นมานะครับอ่าสมมติว่าผมขอ copy ตัวนี้มาเป็นตัวอย่างนะครับอ่าตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นถัดไปนะครับ อพอเฉลยแล้วตัวนี้ก็จะเป็นถัดไปนะครับ แล้วก็ทำลิงก์ตัวนี้ซะนะครับ วิธีการก็มาที่แทรกครับ ไปที่การกระทำนะฮะแล้วก็ไปที่ Hyperlink นะครับ แล้วก็สไลด์ถัดไป กดปุ่มตกลงนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้นะครับ ไปไว้นะครับ ทุกหน้า Ctrl V มันก็จะสไลด์ถัดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะไปถึงสไลด์สุดท้ายนะครับเช่นนะครับ สไลด์นี้เป็นสไลด์สุดท้ายนะครับทำซ้ำสไลด์สมมตินะฮะ ผมก็จะมาไว้สไลด์สุดท้าย พอเล่นเสร็จ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบปุ๊บสไลด์สุดท้ายก็จบเกมอย่างเงี้ยนะครับ จบเกมนะครับตัวนี้ก็ไม่เกี่ยวอ่ะเดี๋ยวจะลองทดสอบนะครับสองข้อนี้นะครับ run นะครับแบบฝึกทักษะนะครับ หมดเวลาอ่าเฉลยนะฮะอ่าไปดูข้อถัดไปสินะครับฟึบอย่างเงี้ยนะครับ เฉลยอย่างเงี้ยนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับ พอถึงสุดท้ายก็จบทุกข้อเขาเก่งมากก็กลับเมนูหลักแค่นี้เองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ เป็นแนวทางในการทำ CAI ของเราให้น่าสนใจนะครับ โดยทำแบบฝึกทักษะแบบนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ